สวัสดีค่ะ นี่คือการนำเสนองานวิจัยชั้นเรียน การใช้สื่อการจัดการเรียนในการพัฒนาผลการเรียนรู้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Synergetic Synergetic Interaction Model ของนักศึกษาระดับปวชสามทับสี่ สาขาการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชีย จัดทำโดยอาจารย์ศิริพรหารสูงเนินค่ะ วัตถุประสงค์ในการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนในครั้งนี้ก็คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลการผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาทรัพยากรการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของนักศึกษาระดับปวชสามทับสี่ สาขาวิชาการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชีย สอง เพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ความเข้าใจที่คงทนของนักศึกษาระดับปวชสามทับสี่ ก่อนและหลังการเรียนด้วยการจัดการเรียนรู้แบบซีเนติก สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาสาขาวิชาการท่องเที่ยว ปวชสามทับสี่ ที่มีต่อการจัดการเรียนรู้แบบซีเนติกนะคะ กรอบแนวคิดในการจัดทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ ตัวแปรอิสระนะคะก็คือการจัดการเรียนรู้แบบซีเนติกนะคะ ส่วนตัวแปรตามผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา และรวมถึงความพึงพอใจของนักศึกษาค่ะ ประชากรกลุ่มตัวอย่างนะคะที่เราเลือกมาใช้ในการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ประชาประชากรก็คือนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สาม สาขางานการท่องเที่ยว วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชีย กลุ่มตัวอย่างนะคะคือนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สาม ห้องสี่ ที่เรียนรายวิชาทรัพยากรการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชีย โดยการสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงจำนวน สามสิบ คนค่ะ ผลของการวิเคราะห์นะคะ และก็ตารางของการวิเคราะห์เป็นดังนี้ค่ะ มีนัยสำคัญอยู่ที่ระดับ จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ทำให้ทราบว่านะคะ จากการศึกษาได้ผลดังนี้ก็คือ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนของนักศึกษาสาขางานการท่องเที่ยว มีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งหก และหลังเรียนมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก เมื่อทดสอบความแตกต่างของคะแนนเฉลี่ย พบว่าแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ จุดศูนย์หนึ่ง แสดงว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ สอง ด้านความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการเรียน โดยการใช้สื่อการเรียนการสอน และการจัดการเรียนรู้แบบซีเนติก ในรายวิชาทรัพยากรการท่องเที่ยว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยภาพรวมแล้วนักศึกษาพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด โดยพึงพอใจมากที่สุดในเรื่องแบบทดสอบเรียงตามลำดับเนื้อหาที่เรียน รองลงมาก็คือกิจกรรมในการเรียนการสอนที่มีความสนุกสนานนะคะ และแบบทดสอบเรียงตามลำดับจากแบบฝึกหัดง่ายไปหายากค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะจากการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ ผู้สอนต้องทำความเข้าใจว่านักศึกษาบางคนอาจจะมีมีกรอบแนวคิดนะคะ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์นะคะ ไปในทางทิศทางเดียว หรือแค่ประเภทเดียวนะคะ ผู้สอนควรที่จะส่งเสริมหรือกระตุ้นผู้เรียนให้มีความคิดสร้างสรรค์ และก็เพิ่มทักษะความยืดหยุ่นในความคิดของเขานะคะ โดยอาจจะกระตุ้นนะคะคำชมเชยในเชิงบวกนะคะ และเปิดอิสระให้เขากล้าคิดกล้าที่จะทำมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าสิ่งไหนผิดหรือสิ่งไหนถูกนะคะ ลองให้เขาคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเองค่ะนะคะ โดยการเรียนรู้ในครั้งนี้หรือการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะทำให้ทราบว่านักศึกษาหลายๆคนเองนะคะ ก็มีแนวคิดที่สร้างสรรค์นะคะ แล้วก็มีความจดจำนะคะ ในความรู้ลักษณะความจำที่คงทนมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับในการนำเสนอในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เข้ามารับชมการเสนองานวิจัยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ